คุณหมอเขาจะวิเคราะห์ความงามแบบองค์รวม
เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยจะถามแค่ว่าใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรฉีดซึ่งเป็นคำถามที่ไม่ถูกต้องนะครับเราควรจะต้องถามว่าเราใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรแล้วมีเนื้อสัมผัสแบบไหนด้วยให้สัมผัสที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับ
หน้าผากสวยเข้ากับตัวจมูกปากแล้วก็คางของตีมากๆ สวัสดีค่ะ ติตินะคะ ปัจจุบันเป็นพิธีกรและนางแบบค่ะ วันนี้ติกลับมาที่ AIC Clinic เป็นครั้งที่ สาม แล้ว โดยครั้งแรกเนี่ยติได้ปรับรูปปากให้ดูอวบอิ่มแล้วก็สวยมากขึ้นค่ะ และครั้งที่สองติก็ได้ทำใต้ตานะคะ โดยคุณหมอเนี่ยมีการยกแก้มนะคะทำให้ตาของติเนี่ยดูสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลย และวันนี้นะคะ เริ่มต้นปีใหม่ติก็อยากจะสวยขึ้น ก็เลยกลับมาที่ AIC Clinic อีกครั้ง เพราะว่าที่คลินิกนี้คุณหมอเขาจะวิเคราะห์ความงามแบบองค์รวมทำให้เราดูสวยขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณหมอเนี่ยจะแนะนำติยังไงให้สวยขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวี
สวัสดีครับ
พอดีปีใหม่นี้ติอยากจะสวยขึ้นนะคะ คุณหมอแนะนำหน่อยได้ไหมว่าควรจะปรับหน้าส่วนไหนดี
งั้นเดี๋ยวเราดูจากรูปเลยก็ได้นะครับ อ่าถ้าเกิดว่าดูใบหน้าทั้งหมดเนี่ยเราจะแบ่งเป็นส่วนล่างส่วนกลางแล้วก็ส่วนบนของใบหน้า
ค่ะ
ไล่ขึ้นมาเลยเราเห็นว่าส่วนปากคางเนี่ยได้รูปแล้วแล้วก็ส่วนบริเวณกลางนะครับใต้ตาก็ดูโอเคดีแล้วนะครับแต่ส่วนที่เห็นชัดที่สุดเลยคือส่วนบนของใบหน้า
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าเรามีปัญหาเนี่ยเป็นร่องนะครับตลอดแนวเลยนะครับโดยเฉพาะข้างเนี่ยจะเป็นเยอะแล้วก็คิ้วเนี่ยดูไม่เท่ากันถ้าเราได้ปรับแก้ส่วนนี้นะครับจะทำให้องค์รวมของใบหน้าเนี่ยดูสมดุลแล้วก็ดูสวยดูมีมิติมากขึ้นคราวนี้จะสวยเลยล่ะ
งั้นรอบนี้เนี่ยติก็ต้องใช้ตัวฟิลเลอร์เติมหน้าผากใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับเราจะใช้ฉีดฟิลเลอร์โดยเทคนิคสัมผัสกระดูกนะครับบริเวณหน้าผาก
อืมเพราะว่าติจำได้ว่ารอบแรกเนี่ยที่เราปรับรูปปากเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัว Restylane Kiss แล้วก็ตอนที่แก้ปัญหาตรงแก้มของตีเนี่ยก็จะใช้เป็นตัว Restylane Lift แล้วก็ตัวใต้ตาของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นตัว Restylane Vitalize ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วรอบนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวไหนดีเอ่ยสำหรับหน้าผาก
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยจะถามแค่ว่าใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรฉีดซึ่งเป็นคำถามที่ไม่ถูกต้องนะครับเราควรจะต้องถามว่าเราใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไรแล้วมีเนื้อสัมผัสแบบไหนด้วยอย่างตัว Restylane เองเนี่ยเรามีทั้งหมดแปดชนิดซึ่งในแปดชนิดเนี่ยเราจะเหมาะสมในการฉีดในแต่ละจุดเพราะว่ามีคุณสมบัติที่แตกต่างกันซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งคนส่วนมากยังไม่รู้สำหรับบริเวณหน้าผากนะครับเป็นบริเวณที่เนื้อติดกระดูกดังนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ฟิลเลอร์ที่มีการเกาะกระดูกได้ดีแล้วก็มีการกระจายตัวได้ดีจะให้ผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วดูสวยดูเนียนดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาตินะครับซึ่งก็จะมีอยู่สองตัวอีกนะครับก็คือตัว Restylane Vital กับตัว Restylane Classic นะครับหมอก็ต้องดูก่อนว่าคนไข้เนี่ยมีลักษณะของเนื้อเป็นยังไงบ้างอย่างของน้องติติเนี่ย
ค่ะ
เนื้อก็ยังดูหนาหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการให้หน้าผากดูรูปสวยและดูพุ่งนิดนึงเนี่ยเราใช้ Restylane Classic จะดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่เราก็ผิวบางเนี่ยเราก็จะใช้ตัว Restylane Vital เนี่ยจะให้ความเรียบและดูเนียนดูเป็นธรรมชาติมากกว่างั้นเดี๋ยวเราไปแปะยาชาและเต็มตัวทำเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราทำเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ เห็นไหมครับยังมีร่องของกระดูกอยู่ตรงนี้ สำหรับข้างนี้นะครับทำแล้วนะครับ ให้ความรู้สึกเรียบเนียนนะครับพอเราจับดูเนี่ยก็คือดูเป็นธรรมชาติ เป็นเนื้อของกระดูกที่แข็งดูนะครับ เรียบเนียน เราก็สังเกตลักษณะของคิ้วนะครับ คิ้วเนี่ยถูกยกขึ้นนะครับทำให้ตาดูเปิดขึ้นด้วย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการฉีดฟิลเลอร์นะครับเพื่อปรับหน้าผากนะครับ สังเกตไหมครับว่าร่องกระดูกบริเวณหน้าผากเนี่ยเต็มขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้สัมผัสที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดูแข็งไปตามลักษณะของกระดูกหน้าผากที่มีโดยธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ลองมองตรงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ตาแล้วก็คิ้วเนี่ยเปิดขึ้น ดูโตขึ้นด้วยนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ในการที่ยาจะกระจาย แล้วก็ดูเนียนเป็นธรรมชาติมากกว่านี้ ยังไงเราก็เดี๋ยวสักสองสัปดาห์นะครับ ให้น้องเขาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ สอง อาทิตย์แล้วสำหรับการเติมหน้าผากที่ AIC Clinic นะคะ หน้าผากสวยเข้ากับตัวจมูกปากแล้วก็คางของตีมากๆ และที่สำคัญหลายๆคนนะคะ ก็ทักว่าตีหน้าเด็กลง และเวลาที่เรานะคะจับหรือว่าสัมผัสบริเวณหน้าผาก หรือแม้แต่กดตรงหน้าผากของเราเนี่ยก็ไม่มีอาการบุ๋มและสัมผัสเหมือนกับหน้าผากจริงของเรามากๆเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังลังเลใจอยู่ หรือว่ากำลังอยากจะไปฉีดนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปปรึกษาคุณหมอได้เลยที่ AIC Clinic นะคะ แล้วมาสวยแบบองค์รวมนะคะ สวยทั้งหน้าเข้ากันเข้ากันแบบนี้ได้เลยนะคะ